ภรรยา ดีเจโก สุดเข้มแข็ง โพสต์บอกลาสามี ไม่ต้องเกิดอีกแล้วนะ ไอ้ตูด ต้องบอกเลยว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ทางครอบครัวไม่สามารถรับกับความเสียใจที่มาพร้อมกับความสูญเสียได้อย่างแน่นอน ซึ่งที่เขาบอกกันมาว่าคนเรานั้นจะตายกันสองครั้ง นั่นหมายถึงตอนหมดลมหายใจกับตอนที่ไม่มีใครพูดถึงเราอีกแล้ว มันคือเรื่องจริงแท้ แต่สิ่งที่ครอบครัวนี้จะพูดถึงคือความสงสัยคลางแคลงใจกับการจากไปก่อนวัยอันควรของดีเจโก หรือ ตรินเรืองกิจรัตนกุล ที่ไร้คำตอบไปตลอดกาลจงดูแล take care คนรอบข้างคุณเอาไว้ให้ดี หากมีสัญญาณผิดปกติส่งออกมาควรรีบพาไปปรึกษาแพทย์ทันที ฝากไว้ให้ตระหนัก ด้านคนใกล้ชิดและเพื่อนร่วมงานของดีเจโก ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารักโกมากๆ เพราะโกคือคนที่มีแต่ความร่าเริงให้กับทุกคน ไม่เคยส่งสัญญาณถึงความทุกข์ใจ ไม่มีปัญหากับใคร และดำรงชีวิตอยู่ในเส้นทางที่ดีตลอดมา พร้อมกับร่วมอาลัยดีเจคนเก่งให้ไปสู่ภพภูมิที่สุขใจในโลกหน้า อย่าได้ห่วงหรือกังวลใดๆอีกต่อไป ล่าสุด แนน ภรรยาสุดที่รักของดีเจโก ที่ก็ยังคงอยู่ในอาการช็อก และเสียใจกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตที่กระทันหันสุดๆ ได้โพสต์ข้อความเพื่อบอกลาสามีเอาไว้อย่างน่าสะเทือนใจว่า รักนะ เขารู้ว่าเธอก็รู้ว่าเขารักเธอมากขนาดไหน และเขาก็รู้ว่าเธอรักเขาและเรนมากขนาดไหน เขาจะดูแลเรนเรนให้ดีที่สุดจะเป็นทั้งพ่อและแม่ที่ดีให้ได้ จะเข้มแข็งอย่างสุดหัวใจเท่าที่ผย.คนนี้จะทำได้ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นนะ หลับให้สบายพักเยอะๆ ไม่ต้องมาเกิดอีกแล้วนะไอตูด ไปเป็นเทวดาอยู่บนดาวคอยปกป้องเรนเรนก็พอ ขอบคุณทุกอย่างขอบคุณที่ทำให้เขามีความสุขแม้ย้อนกลับไปได้ สุดท้ายฉันก็อยากใช้ชีวิตคู่กับเธออยู่ดี ขอบคุณที่ทำให้เขามีเรนมีโคลนนิ่งเธอ ทำให้เขาไม่เหงาเลยบันเทิงตลอดเวลาเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ อวยพรเขาด้วยนะ คำนี้เธอพูดบ่อยๆวันนี้ขอยืมหน่อยนะรักเธอนะที่รัก